สวัสดีค่ะ วันนี้ขอแนะนำศูนย์วิจัยและพัฒนาวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะ ศูนย์นี้ก็จะเป็นหน่วยงานที่คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาให้บริการแล้วก็ทำการวิจัยนะคะ โดยในศูนย์นี้เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนใหญ่ๆนะคะ โดยส่วนที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นส่วนที่พัฒนาสมรรถนะนักกีฬาเพื่อความเป็นเลิศหรือให้ได้รับชัยชนะในการแข่งขันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในทีมนักกีฬาหรือสโมสรนักกีฬาหรือนักกีฬาทั่วไปนะคะ อยากจะพัฒนาสมรรถนะของตัวเองนะคะ ก็สามารถมาใช้บริการที่ศูนย์นี้ได้เราจะมีการทดสอบสมรรถนะของนักกีฬานะคะ ให้เหมาะสมแต่ละประเภทกีฬา อย่างเช่น กีฬาที่ผ่านมานะคะ ที่เราได้พัฒนาก็คือกีฬาฟุตบอลนะคะ กีฬาซอฟต์บอล เมื่อเราทดสอบเสร็จเราก็จะมีโปรแกรมพัฒนาสมรรถนะนักกีฬาให้นะคะ แล้วเราก็จะมีทีมไปพัฒนาสมรรถนะนักกีฬาเป็นระยะนะคะ โดยทีมเนี่ยนอกจากจะพัฒนาทางด้านร่างกายนะคะ ยังมีพัฒนาทางด้านจิตใจนะคะ แล้วก็มีการกำหนดโปรแกรมอาหารสำหรับนักกีฬาด้วยแบบครบวงจรนะคะ เมื่อนักกีฬามีการฝึกซ้อมแล้วมีการบาดเจ็บนะคะ เราก็จะมีทีมที่นวดฟื้นฟูนวดรักษา แล้วก็จะมีทีมนักกายภาพนะคะ ที่ให้บริการตรวจวิเคราะห์ แล้วก็รักษาด้วยเครื่องอัลตราซาวด์เครื่อง shock wave นะคะ หรือจะรักษาด้วยธาราบำบัด เมื่อดีขึ้นแล้วเราจะมีการประเมินว่านักกีฬาเนี่ยสามารถลงไปเล่นกีฬาได้หรือเปล่า หรือที่เราเรียกว่า return to sport นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยิ่งนักกีฬาลงไปฝึกซ้อมได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดี วิทยาศาสตร์การกีฬาเราดูแลครบวงจร ประกอบกับวิทยาเขตกำแพงแสนมีสนามกีฬาเยอะแยะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทีมกีฬาสามารถมาเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่วิทยาเขตกำแพงแสน รวมทั้งเรามีแผนกที่พัฒนาทางด้านกล้ามเนื้อของนักกีฬาด้วยที่เราเรียกว่า body conditioning เราจะมีห้องโดยเฉพาะเลยสำหรับนักกีฬานะคะ ส่วนในส่วนที่สองจะเป็นส่วนของที่เราให้บริการวิเคราะห์ แล้วก็ฟื้นฟูการเคลื่อนไหวของคนทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นคนทั่วไปที่มีปัญหาในเรื่องของการเคลื่อนไหว อย่างเช่น มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมนะคะ หรือมีปัญหาเรื่องอุ้งเท้า อุ้งเท้าแบน อุ้งเท้าสูง ปวดอุ้งเท้า เราสามารถวิเคราะห์การเดินการวิ่งได้ เมื่อเราวิเคราะห์แล้วพบว่ามีปัญหาเราก็จะให้คำแนะนำในการบริหารกล้ามเนื้อนะคะ เพื่อแก้ไขในส่วนนั้นนะคะ อย่างเช่นถ้าท่านมีข้อเข่าเสื่อม หรือนักกีฬาที่เคยผ่าตัดข้อเข่าแล้ว ปรากฏว่ามีการเดินเอียงตัวไปอีกข้างหนึ่ง ถ้าทำแบบนี้นานๆเนี่ยข้อสะโพกก็จะเสื่อมด้วย เพราะงั้นเรามีการตรวจประเมินแล้วก็มีการแก้ไขนะคะ รวมทั้งเรามีการวิเคราะห์การเคลื่อนไหวของนักกีฬาแบบสามมิติ แล้วก็มาแนะนำนักกีฬาหรือคนทั่วไปนะคะ ให้มีการเคลื่อนไหวที่ถูกต้องหรือมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของผู้ที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพอื่นๆ อย่างเช่นเวลาท่านไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าคุณเป็นเบาหวานให้ไปออกกำลังกาย หรือคุณเป็นความดันโลหิตสูงให้ไปออกกำลังกาย บางทีท่านอาจจะไม่ทราบว่าออกกำลังกายอย่างไรนะคะ มาที่คณะเนี่ยนะคะคณะก็จะมีการทดสอบก่อนนะคะ เมื่อทดสอบสมรรถภาพของท่านแล้วแล้วก็จะให้คำแนะนำนะคะ เพื่อให้เหมาะกับโรคต่างๆที่ท่านเป็นนะคะ อย่างเช่นเบาหวานอาจจะไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องทานยา หรือความดันโลหิตสูงก็เป็นความดันที่เป็นปกติขึ้นนะคะผู้ที่เข้าสู่วัยทองที่สงสัยว่าเอ๊ะกระดูกพรุนหรือยังนะคะ เราก็จะมีเครื่องวัดมวลกระดูกที่เหมือนกับโรงพยาบาลเลยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านสามารถวัดมาวัดมวลกระดูกได้ เมื่อวัดเสร็จเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญแนะนำการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มมวลกระดูกได้นะคะ หรือเด็กเนี่ยค่ะอยากให้สูง เราก็จะมีกิจกรรมออกกำลังกายเพื่อพัฒนากระดูกของเด็กนะคะให้สูงได้นะคะ ส่วนในส่วนที่สามก็จะเป็นส่วนที่พัฒนานวัตกรรมทางด้านกีฬา แล้วก็พัฒนาธุรกิจกีฬา ในส่วนนี้เราก็จะทดสอบในเรื่องของอุปกรณ์กีฬาหรืออุปกรณ์ออกกำลังกายนะคะ อย่างที่ผ่านมาก็จะมีอย่างเช่น กางเกงกีฬาที่มาให้เราทดสอบเพื่อดูว่าสมรรถนะนักกีฬาดีขึ้นหรือเปล่าหลังจากที่ใส่กางเกงแล้ว แล้วก็ให้เรามีการออกแบบด้วยนะคะ รวมทั้งออกแบบเก้าอี้สุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านสนใจที่อยากจะพัฒนานวัตกรรมนะคะ ทางด้านสุขภาพหรือทางด้านกีฬาก็มาติดต่อเราได้นะคะ ในส่วนของธุรกิจกีฬานะคะ เราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญที่ให้คำแนะนำต่างๆ อย่างเช่นเราได้วิเคราะห์นะคะให้กับการกีฬาแห่งประเทศไทย ในการที่จะทำการท่องเที่ยวเชิงกีฬาหรือทำ เอฟ วัน ถ้าท่านอยากจะจัดอีเวนต์หรืออยากจะทำธุรกิจกีฬาก็สามารถมารับคำปรึกษาได้ เพราะฉะนั้นโดยสรุปอาคารนี้เราให้บริการครบวงจรนะทั้งในเรื่องของการเพิ่มสมรรถภาพนักกีฬาให้ได้รับชัยชนะในการแข่งขันนะคะทำให้สุขภาพของคนทั่วไปดีขึ้น แล้วก็พัฒนาธุรกิจของท่าน ท่านสามารถติดต่อที่คณะได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ